ສະບາຍດີທຸກທ່ານ ມື້ນີ້ກໍໄด้มีโอกาสภายหลังมาแต่งานดอง และก็พาอ้ายเมฆมาเที่ยวตัวเมืองนครไกสอน และก็มาพักอยู่เมฆสวรรค์เนาะโรงแรมตัวนี้ โอ้ยก็ขอถ่ายภาพเก็กจักบาทก่อน โอ้ยงามๆโรงแรมนี้ และก็พากันมาย่างอาโกยสะหวันนะเขตเนาะตอนแลงมาก็สิมีร้านขายเครื่องดื่มอยู่นี่ บรรยากาศแคมป์ของ โอ้ยคักหลาย โคตรงามเลยเนาะก็พามาย่างชิวๆอยู่เขตแคมป์ของนี่ ภายหลังออกจากเฮือนพักเมฆสวรรค์ก็พาทีมงานมาเลาะเบิ่งสถานที่รูปแต้ม ที่เป็นสื่อถึงวัฒนธรรมเขตตัวเมืองนครไกสอนรูปภาพนี้สื่อถึงนายช่างหัตถกรรมในเมื่อก่อน และนี่ก็คือโรงเรียนประถมเนาะตั้งอยู่ใกล้เขตบ้านอดีตประธานไกสอนพมวิหาน สำหรับเขตโซนนี้ก็เป็นเขตโซนในเมื่อก่อน ก็ถือว่าเป็นประชาชนเพิ่นได้จักสานถือว่าเป็นเขตหัตถกรรม เพิ่นได้อนุรักษ์หัตถกรรมไว้ลวดลายติบข้าวถือว่าบ่ธรรมดา เพราะว่าในแต่เก่าแม่นชาวฝรั่งเนาะเพิ่นได้จัดอยู่โซนนี้แม่น จากนั้นพวกเราก็เลาะเลาะเลาะมาก็มาเห็นรูปภาพตัวนี้ ก็ถือว่าโอ้สื่อถึง ถือว่าเขตแต่ก่อนเนี่ยแม่นประชาชนเพิ่นก็ได้ขายขนมครกเนาะธุรกิจของเพิ่นก็เป็นธุรกิจแบบเอกเทศ เพราะในเมื่อก่อนเขตชานเมืองนครไกสอนนี่ก็ถือว่าแม่นฝรั่งมาปกครอง ฉะนั้นการนำของแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นจึงถือเอานครไกสอนพมวิหาน เป็นแหล่งท่องเที่ยวตัวเมืองเก่า มาเห็นภาพนี้ก็คิดเห็นตอนยังน้อย ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะได้ผ่านบรรยากาศแบบนี้ สถานที่นี้เมื่อก่อนน่ะเพิ่นเอิ้นว่าเป็นโรงหนัง เป็นโรงหนังนี่มีสองโรงหนังอยู่แขวงแขวงสะหวันนะเขต นี่ก็คือโรงนางฤทธิ์นะและก็โรงสวรรค์ละมา มีสองโรงเนาะเพิ่นได้ฉายหนังอินเดีย ซาซีกะปูและซีนาอามานข้าพเจ้าก็เคยได้สัมผัส รูปภาพเขตตัวเมืองเก่านครไกสอนนี่ก็ถือว่าหลาย ถือว่าพวกเราทีมงานนี่ก็ไปเลาะบ่เบิดเนาะย่างเอาแต่จุ่มๆในแถวนี้ก็โอ้จนเมื่อยแล้ว แล้วก็พากันมาย่าง โอ้ยลาวเจริญ คือว่าลาวเจริญนี่ก็แม่นตอนแลงเพิ่นจะเปิดตลาดเนาะกลางคืน ถือว่าบรรยากาศมันพอได้มาก็โคตรๆมาเลาะเด้อ โซนนี้ก็แต่ถือว่าเมื่อก่อนนี่เพิ่นก็เป็นแหล่งบ่อนเอาน้ำเนาะประชาชนนี่มาเอาน้ำน้ำสร้างอยู่เขตนี้ไปใช้อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็เบิดเพียงเท่านี้ ฉะนั้นฝากทุกท่านมาเที่ยวบ้านเฮาเด้อ โดยเฉพาะแม่นตัวเมืองนครไกสอนพมวิหานพวกเฮามีบ่อนเที่ยวตัวเมืองเก่าหลายๆ อ้าวขอขอบใจ